สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเช้าครับผม แดดแรงแรง เดี๋ยวเรามาดูบ่อกันอีกครับ นี่ครับ สวัสดีเดือนใหม่ด้วยครับผม อยู่กับวันที่สอง เราลงไปดูบ่อหน่อย เราไม่ลงไปทางนี้หรอก มันร้อน เราจะอ้อมไปทางนี้ดีกว่า นี่ครับ แมคโครก็ทำงานอยู่ข้างล่างครับ โอ้ เริ่มลึกแล้ว สระลูกนี้จะใหญ่มากเลยนะ เป็นชลประทานไปแล้ว แกจะเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงจระเข้ หรือเลี้ยงปลาโลมา ใหญ่มากเลย โอ้โห ดูครับ เรามาดูมุมนี้กันบ้าง เราไม่ค่อยได้ชมมุมนี้นะ แกจะลงไปอีกชั้นไหมเนี่ย ฮะ ช่างเขียวแกจะลงไปอีกชั้นไหม เพราะว่า โอ้ ขุดแบบนี้ไม่น่าจะได้ลงไปครับ หรือยังไง หรือจะได้ลงไปอีกชั้น ถ้าลงไปอีกชั้นนี่น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ ชันเลย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับสระลูกนี้ เฮ้ยไม่ใช่สระ ชลประทาน โอ้โห อัดหนักๆ นี่ครับ เสมอจงอางไปเลย ไป นี่น่าจะเป็นเสียดีครับ โอ้ ยังลูกพี่ เออ โอเคโอเคโอเค ให้ผมไปขับแทน เดี๋ยวแกจะไปนอนสักหน่อย สุดได้เนี่ย ลูกพี่ก็ เริ่มลึกแล้วครับเริ่มใหญ่แล้ว นะเซ็ก ลงมาแล้วครับ โอ้ ช่างลึกอะไรขนาดนี้ โอ้ ฮะ อะไร ฮะ อะไรนะ ฮะ นี่ครับเมื่อวานนะแซกบอกหวยผมนะ ผมอ่ะไม่ซื้อ เมื่อวานได้ถ่ายไหมวะ ฮะ ไม่ได้ถ่ายใช่ไหมตอนตอนที่บอกอ่ะ โอ้ บอกอะไรนะสี่อะไรนะสี่ห้า ถ้าผมซื้อเมื่อวานได้ถูกไปแล้ว เออ เซ็กบอกสี่ห้าครับ แต่ไม่ถูก เซ็งเลย ไม่ใช่ไม่ถูกหรอก ไม่ได้ซื้อ โอ้ <laughs> ไม่ได้ซื้อเลข คือบอกแม่นนะวะ บอกคนว่ามีบุญเนาะ จะสี่ละ บอกคนไม่มีบุญก็ประมาณนี้ เมื่อวานใครถูกหวยบ้าง <laughs> ผมนี่ไม่ถูกผมไม่เคยซื้อนะผมซื้อไม่ถูกสามทีผมไม่ซื้อเลย ผมเซ็ง ถือว่าผมไม่มีบุญครับ บุญวาสนาไม่ถึง ก็เลยบ่ได้ซื้อนะ ไม่งั้นถูกไปแล้ว โอ้ อะ จ้วงไป ความลึกอยู่ที่สิบเมตร <laughs> โคตรลึกเลย โอ้ใครมาหนู ใครมา แซกรถใคร ฮะ รถใครนะ ช่างวิน ใช่ป่ะ โอ้ ขับนิ่มแท้หัวหน้า ใครมา อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ